ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ วิธีการบูชาสาริกาให้บังเกิดพุทธานุภาพสูงสุด มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน สำหรับวิธีการบูชาสาริกาสำหรับผู้ที่มีความสนใจ เกี่ยวกับวิธีการบูชาสาริกาที่ถูกต้อง หลายท่านที่พกสาริกาติดตัวอยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่า ห้อยสาริกากับพระได้ไหม วิชาบูชาสาริกาคู่ กับวิธีบูชาสาริกาลิ้นทองทำอย่างไร แม้แต่การจุดธูปไหว้สาริกาใช้ธูปกี่ดอก ข้อห้ามของสาริกามีอะไรบ้าง เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้บูชาควรทราบ เพราะอย่างที่เราท่านๆทั้งหลายทราบกันอยู่แล้วว่า สาริกานั้นมีพุทธคุณทางเสน่ห์เมตตามหานิยม หากรู้วิธีบูชาสาริกาที่ถูกต้องด้วยแล้ว พุทธคุณของสาริกาจะยิ่งส่งให้การบูชาเห็นผลได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง สำหรับวิธีการบูชาสาริกา หากสาริกาที่บูชานั้นมีมวลสารที่มีอาถรรพ์ผสมอยู่เช่น สร้างจากโลหะอาถรรพ์ มีน้ำมันพรายเป็นส่วนผสม อุดฝังในสีผึ้งที่มีมวลสารอาถรรพ์หรือมวลสารอื่นใดที่เกี่ยวกับพลายก็ตาม เบื้องต้นจะต้องทำการขออนุญาตเจ้าที่ด้วยการจุดธูป16 ดอกเพื่อบอกกล่าวให้เจ้าที่รับรู้ และเปิดทางให้เสียก่อนที่จะนำสาริกาที่มีมวลสารอาถรรพ์มาบูชาภายในที่พักอาศัย การพกพาสาริกาติดตัวนั้นสามารถพกพาบูชาร่วมกับพระได้ อวัยวะเบื้องสูงตั้งแต่หน้าอกขึ้นมา ควรจะเป็นที่สำหรับบูชาพระ ส่วนการพกสาริกานั้นควรให้อยู่ในระดับต่ำกว่าลงมา อาจจะพกพาใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าสะพาย หรือจะห้อยติดกับพวงกุญแจ หรือว่าจะคาดเอวก็ได้เช่นกัน ในส่วนของการจุดธูปบูชาเพื่อไหว้สาริกานั้น แนะนำให้พนมมือ แล้วตั้งจิตให้มั่น อาราธนาพุทธคุณของสาริกาให้บังเกิดเป็นเสน่ห์ เมตตา หรือใช้การบริกรรมพระคาถาบูชาร่วมด้วยก็ได้ ตามแต่คาถาบูชาของสำนักนั้นๆ ซึ่งหากเป็นการลงสาริกาลิ้นทอง หรือการสักยันต์สาริกา ก็จะทำด้วยวิธีคล้ายกัน กล่าวคือ ให้รำลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วตั้งจิตให้มั่น อาราธนาพุทธคุณก็ได้เช่นกัน ดูแลปฏิบัติบุพการีผู้ซึ่งเป็นเสมือนพระอรหันต์ อีกทั้งเป็นครูคนแรก ที่สอนให้เรารู้จักพูด เป็นหัวใจสำคัญอันดับแรกของการปฏิบัติบูชาให้บังเกิดผล การพูดดีทำดีต่อพ่อแม่ผู้ได้ชื่อว่าเป็นครูคนแรกที่สอนให้เราพูดเป็นออกเสียงได้นั้น ถือเป็นมงคลสูงสุด เมื่อบวกกับพุทธคุณของสาริกาจะยิ่งส่งเสริม เป็นมหาพุทธานุภาพ ให้การพูดการเจรจากับผู้ใดย่อมมีแต่คนรักใคร่ ติดต่อเจรจาใดๆก็จะราบรื่น เป็นเสน่ห์ใหญ่ที่มีอานุภาพมาก สวดมนต์อาราธนาพุทธคุณสม่ำเสมอ อาจจะทำควบคู่กับการใส่บาตรหรือกรวดน้ำด้วยก็ได้ ซึ่งเป็นการสร้างสมบุญบารมีให้แก่ตนเองเพิ่มขึ้น ตัวบุญนี้เองที่จะเป็นพลังส่งให้การบูชาวัตถุมงคลใดๆก็ตาม สัมฤทธิ์ผลได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของผู้บูชาสาริกาที่ควรปฏิบัติให้ได้